คนละหนึ่งชิ้น อ่ะแล้วปิดกล่องแล้วเปิดกล่องต่อไป เออ ทับดีๆลูก ไม่ขอบคุณเพื่อนเลย เออ ออกไปทานด้านนอกห้องค่ะ เดี๋ยวมดมานะคะ ออกไปทานด้านนอกห้อง เดี๋ยวมดมา เออ เต็มจอ หุยน่ากินน่ะหุยเสียดายป้ายกลับขึ้นมาเร็ว สตรอเบอรี่เร็ว เออ ป้ายกลับขึ้นมาเสียดาย เออ อ่ะให้เพื่อนเลียอ่ะเอากล่องนั้นให้สิริวิมลเอ้ยไอ้นี่ใครหยิบอันนี้ไปดิลูก เอากล่องนั้นให้สิริวิมลไปเลย ให้เลียไปเลย เออ ไม่ได้หมามันเลียได้ เออ เอาไปเลยลูก มานะพัดขอบใจเพื่อนยัง แล้วก็แล้วแต่หนูเลยนะ หนูจะให้ใคร เออ ห้องสี่ด้วยไหมอ่ะ หนูกินก่อนดิ หนูเจ้าของวันเกิดหนูต้องกิน อ่ะเออ นี่งั้นไม่เก็บกล่องหนึ่งของเราไง เข้าใจปะลูก เออ เจ้าของวันเกิด แล้วหนูไปตาม ขอเพื่อนค่ะลูกครูมีหน้าที่ถ่าย เออ เพื่อนแม่เพื่อนมา เอาตะวันไหนอ่ะ แม่ไปชวนใครที่อยากกินอ่ะลูก ธมลวรรณไปลูกปะเออ แล้วก็เอาไปทิ้งให้ครูโยด้วยนะ